สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าเพื่อนๆ แม่กองสิพามาเบิ่งจ้ะ ป่ากล้วยหอมทองจ้ะ ของพี่น้องแม่กองอีกแล้ว มื้อนี้แม่กองพาขึ้นดงจ้ะ แม่กองพามาเบิ่ง เป็นสวนของคุณยาย คุณแม่ คุณแม่ไข่เนาะจ้ะเนาะ คุณแม่ไข่นี่จ้ะเพื่อนๆ เบิ่งแหน่ กล้วยหอมทองจ้ะเพื่อนๆ เครือบักใหญ่หนึ่ง ขนาดแล้งเด้จ้ะเพื่อนๆ ยังมีหน่วยมีเป็นหวี จักหวีนอ 10 กว่าหวีจ้ะเพื่อนๆ นี่ ป๊าด นี่จ้ะ ขนาดแล้ง บ่แม่นยามฝนเนาะ คันยามฝนนี่หลายหลายจ้ะเพื่อนๆ กล้วย เดี๋ยวใส่ไม้ค้ำจ้ะเพื่อนๆ รับน้ำหนักบ่ได้จ้ะนี่ เพื่อนๆ เห็นบ่จ้ะ กล้วยหอมทองเนาะ กล้วยหอมทองนี่จ้ะ เล็กๆ ยามฝนช่วงเดือนพฤษภามิถุนานี่จ้ะเพื่อนๆ แฮงสิหลาย นี่นำเฮามกรากุมภานี่ อยากแล้งอยู่จ้ะเพื่อนๆ เบิ่งแหน่ เดี๋ยวอาศัยน้ำหดเอา แม่กองพาขึ้นดงเลยมื้อนี้ มาเบิ่งป่ากล้วยจ้ะเพื่อนๆ เบิ่งป่ากล้วยของคุณแม่ไข่เนาะ คุณแม่ไข่สีบางจ้ะ พี่น้องแม่กอง นี่จ้ะเพื่อนๆ เพื่อนๆ เห็นบ่จ้ะ สวนอยู่ดงจ้ะ สวนอยู่ดง เพิ่นปลูกของหลายอย่าง จั่งว่าอิหยังเป็นอิหยัง หลายอย่างจ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้แม่กองสิเอากล้วยมาให้เพื่อนๆ เบิ่งเนาะ ว่ากล้วยเพิ่นหวีใหญ่ส่ำใดเนาะเพื่อนๆ เนาะ เครือบักใหญ่หนึ่งจ้ะ นี่จ้ะ กล้วยหอมทองจ้ะ กล้วยหอมทอง มื้อนี้แม่กองสิกินกล้วยจ้ะ สิกินกล้วย เดี๋ยวแม่กองสิไปตัดกล้วยก่อนจ้ะ แก่แล้วแม่กองสิเอาไปไว้ถ้ากินเนาะจ้ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย